สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ที่ท่าน้ำประทุมธานีนะคะ ก็สายแล้วแดดออกแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้เมย์ก็มีภารกิจนะคะที่จะต้องเอ่อมาปล่อยปลานะคะ ตามกำลังวันนะคะ ก็ปล่อยปลาหมอเอาเคล็ดนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ก็ แดดแรงนะคะเพื่อนๆค่ะก็เมย์ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะนี่นะคะ ก็บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สายแล้วนะคะวันนี้ ก็มีเรือลำเลียงสินค้าแล่นผ่านพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะท่าน้ำเทพประทุมนะคะ ก็มาทำบุญปล่อยปลากับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเดินรอบๆชายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ลมเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะนี่นะคะ ต้นไม้ไว้นะคะ ต้นไม้ไว้เอ็นนะคะ ก็ แม้แดดจะร้อนนะคะ แต่ก็มีลมนะคะ มีลมโชยชิวพัดมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศยามสายนะคะ ที่ท่าน้ำเทพปทุมนะคะ ปรับขากล้องนิดนึงนะคะ ขาเซลฟี่นะคะไม่แน่น โยกเยกโยกเยกเพราะว่าลมพัดด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไปนะคะเลาะ เลาะชมบรรยากาศก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก่อนที่เมย์จะ ไปปล่อยปลานะคะ บรรยากาศนะคะ ก็เป็นสวนหย่อมด้วยนะคะสำหรับให้ ประชาชนได้นั่ง เป็นพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะช่วง เสร็จสิ้นจากภารกิจ ในหน้าที่การงานช่วงเย็นนะคะหรือว่าช่วงเช้านะคะ วังปลาท่าน้ำเทพประทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดจ้ามากๆเลย ไปค่ะ แล้วก็จะไปปล่อยปลาด้วยกันนะคะ ไม่รู้คุณป้ามาหรือเปล่านะคะ ป้าป้าป้า ว้าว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  ไม่มา วันนี้ป้าไม่มาเหรอคะ ป้า
วันนี้ไม่มาครับ
เหรอ
เพราะว่า
ไป เสียดาย
ปลาเขาไม่มีครับ
อ๋อ
ปลาไม่มีครับ
เสียดายเลย
พอดีตลาดไทยเขาก็ไม่มีปลาด้วย
ปล่อยปลา เหรออ๋อ ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ
อ่าเขาก็เลยกลับไปดูแมว
อ๋อ บ้านแกอยู่ไกลไหมคะ
ลาดหลุมแก้ว
อ๋อ อยู่ลาดหลุมแก้ว อย่างนั้นเดี๋ยวเอานี่ไปให้อาหารปลาเดี๋ยวมาจ่ายนะคะ
อ่าได้ครับ
จ่ายแป๊บหนึ่ง พอดีทำคลิปอยู่ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเอานี่ฮะ
ขอบคุณนะคะ ก็
ปลาก็ไม่มีด้วย
คุณป้าไม่มานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยเมย์ก็เลยว่าเดี๋ยว อ่า ซื้ออาหารไปให้อาหารปลารอก่อนนะคะ ก็อยากจะทำบุญกับป้าเนาะ เพราะว่าป้าแกสุขภาพไม่ดีด้วยนะคะ ก็แก ไม่สบาย ขาแกไม่ดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ถือโอกาส อ่า ให้อาหารปลาตรงท่าน้ำนี่เลยนะคะ ก็มีปลาเล็กปลาน้อยนะคะ นี่นะคะ เรือมาอีกแล้วนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ริมฝั่งเจ้าพระยานะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ซูมให้ดูนะคะ นู่น ร้านอาหารที่เมย์เคยไปนั่งนะคะ นู่นเห็นนู่นนะคะ นี่เรือมาแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาให้อาหารปลากับเมย์นะคะ ตรงนี้ปลาเล็กจะเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่อื่นน่ะปลาใหญ่เยอะนะคะ ปลาเล็กก็ไม่สามารถเข้ามากินได้ แต่ท่านี้นะคะ อยู่แบบมีมีปลาเล็กเยอะ เราอยากให้ปลาเล็กๆนะคะ อ๋อ มาทำบุญด้วยกันกับเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จริงๆแล้วตั้งใจที่แบบ เอ่อ อยากมา อยากมาปล่อยปลานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้คุณป้าไม่มานะคะ ก็เมย์อยากอุดหนุนป้าแก เพราะว่าป้าแกขาแกเดินไม่ได้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ Thank you for you support my May channel on the time and for you watching the video my May channel. Thank you. Bye bye.